สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สาวๆสายฝอเมียฝรั่ง นะคะ จะมาเล่าให้ฟังว่า เมียฝรั่งต้องทำงานไหม ใช้ชีวิตหรู สวัสดีค่ะศรีทนได้ นครพนมนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าอีกแล้วนะคะ มีหลายเรื่องก็ที่อยากเล่านะคะ วันนี้จะมาเล่าในเรื่องของเมียฝรั่งตกงานจ้ะเมียฝรั่งตกงานที่ประเทศเดนมาร์กนะคะ ว่ามีมากน้อยขนาดไหนมีมากค่ะ แต่ ก่อน ตอนนี้คุณทำงานได้แล้วใช่ไหมคะไปทำเรียนหนังสือแล้วแล้วก็ไปทำงานแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นก็ต้อง ในการเรียนรู้ หาที่เรียนใหม่ๆไปเรื่อยๆนะคะมันจะมีค่ะมันจะมีค่ะ นะคะ แล้ว ตกงานอยู่ๆก็ตกงานไม่ว่าด้วยสาเหตุอะไรหลายๆสาเหตุ ก็ใช่ แต่ ทุกอย่างมันจะยุติธรรมสำหรับ ทุกคนเสมอนะคะไม่มีการว่าโอเคตกงานโดนไล่ออกจากงานหรืออะไรแบบนี้นะคะ ในบางครั้งเราก็ต้องยอมที่จะเพื่อที่จะไล่ โดนไล่ออกจากงานมันก็ต้องมีนะคะ ในภาวะหลายๆอย่างหลายๆภาวะ เราก็จะจำเป็นจะต้องไปอยู่ในอีกในระบบหนึ่งนะคะ ระบบของเขาคือการตกงานที่ประเทศเดนมาร์กนะคะ เราทำงานนะคะทำงานทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเราก็จะมีการจ่ายเงินค่าภาษี จะมาบอกอีกใน episode หนึ่งนะคะ แล้วตอนนี้เราจะมาบอกว่า เราทำงานจ่ายเงินค่าประกันสังคมนะคะ ประกันสังคม ในประเทศเดนมาร์กมีหลายบริษัทค่ะ มีหลายบริษัท การจ่ายเงินประกันสังคมก็จะมีอยู่2นะคะ จ่ายเต็มเวลาแล้วก็จ่ายสำหรับครึ่งเวลา มันไม่ใช่ครึ่งเวลา มันเป็นเวลาที่ลดหลั่นลงมานะ เป็น deltid deltid กับ fulltid นะคะ เวลาก็จะต่างกันก็คือ deltid ก็คือ32 33 34 35 ชั่วโมงต่อ 1 อาทิตย์เขาเรียกเป็น 1 อาทิตย์นะคะ ใน 1 ปีก็จะได้ 1,924 ชั่วโมงนะคะ เราถึงจะอยู่ในเกณฑ์ของเขา เราสะสมค่ะ เราสะสมมาใน 1 ปีนะคะ ใน 1 ปีเราต้องทำงานให้ได้ 1,924 ชั่วโมง แล้วเราจ่ายทุกเดือนทุกเดือนนะคะ เขาเรียกจ่ายค่าสมาชิก ทุกเดือนทุกเดือน แต่พอคุณตกงานแล้วสบาย สบายไหม สบาย แล้วก็เข้าไปแจ้งจำนงต่อเขาว่าโอเคเราตกงานจากวันที่เท่านี้เท่านี้เท่านี้ เพราะด้วยสาเหตุนี้ด้วยสาเหตุนี้ นะคะ ถ้าสิ่งที่เขาพอช่วยเราได้เขาก็จะไปช่วยพูดกับ ที่ทำงานว่าทำไมต้องโดนไล่ออกเหรอแล้วทำไมต้องอะไรแบบอย่างนี้นะคะเสร็จหลังจากนั้น เราก็มาทำงานกับเขาทำงานกับเขาก็คือนั่งเล่นคอมพิวเตอร์กินกาแฟ สมัครงาน อยู่ในกรมแรงงานเขาก็จ่ายเงินเราปกติ คุณก็อาจจะไปครั้งละ1 ชั่วโมงก็ได้อาทิตย์หนึ่งคุณจะไปครั้งหนึ่งนะคะ อาทิตย์หนึ่งไปครั้งหนึ่งไปที่กรมแรงงานอะ แต่เขาจะจ่ายเงินคุณทุกเดือนเท่ากับที่คุณทำงานได้คุณทำงานได้เท่าไหร่เขาก็จ่ายให้คุณเท่านั้นนี่แหละค่ะ มีเงินปกติแล้วก็ไปเที่ยวได้ตามปกติเพราะเขาก็จะมีเงิน holiday ให้ปกตินะคะนี่แหละค่ะว่าทำไมคนตกงานที่ประเทศนอกหรือเมียฝรั่งตกงานแล้วไม่ได้เดือดร้อนเหรอเขาไม่ได้เดือดร้อนค่ะปกติเขาไม่ได้ทำงานค่ะนั่งกินกาแฟอยู่ที่บ้านอาบน้ำแต่งตัวรู้อยู่ แล้วก็ล่องลอยเดี๋ยวก็ไปหา กรมแรงงานค่ะ บางที่บางคนก็จะอยู่ไม่ไกลค่ะเหมือนส่วนตัวป้าศรีจะอยู่ใกล้เดินไป 2-3 นาทีเดิน ลงจากอพาร์ตเมนต์ก็ไปเจอแล้ว ง่ายแต่บางคนก็ต้อง ขับรถหรือเดินทางไปหาที่อื่นก็มีค่ะ นี่คือกรมแรงงานนะคะของ ชาวต่างชาติในประเทศเดนมาร์ก ถามว่าน่าสนใจไหมน่าสนใจค่ะเขาช่วยเหลือเรานะคะแต่เราก็ต้องทำงานให้ครบใน1 ปีให้ครบตามจำนวนชั่วโมงที่เราจะทำได้แล้วนอกนั้นพอเราตกงานเราก็ไปแจ้งความจำนงเท่านี้แหละค่ะเราก็มีเงินกินแล้วนะคะโอเคจะมาบอกเท่านี้ละค่ะ episode นี้นะคะส่วน episode หน้า จะไปพูดในเรื่องของเด็กได้เงินหรือเปล่าทำไมพาเด็ก เมียฝรั่งทำไมพาลูกติดมาเยอะแยะไปหมดเลยนะคะไปเจอกันว่าเป็นแบบไหนนะคะฝากติดตามไว้เลยนะคะว่าจะได้เงินเยอะขนาดไหนมีเด็กนะคะมีลูกด้วยโอ้ยมีลูก2 คนโอ้ยมีลูก1 คนแล้วจะได้เยอะขนาดไหนได้เยอะค่ะได้เยอะได้เยอะนะคะโอเคเจอกัน episode หน้าในอีกเรื่องหนึ่งนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย